Support เองไม่เอาดีกว่า ทุกคนนะผมเป็นแม่ยานางของรถผมเป็นแม่ยานางของรถอ้าวแล้วล่วง
ใครบอก
ทุกคนอย่าคิดมากผมเป็นแม่ยานางของรถเอง
มันมีรถถัง
โอ้โห
ตายหมดเลย
ไม่พี่ไม่ต้องเก็บก็ได้พี่ถ้าไม่รอดไม่ต้องเก็บก็ได้ไม่ต้องเก็บถ้าไม่รอดอ่ะไม่ต้องเก็บปล่อยเลย
เริ่มกลัวแล้วเนี่ยเริ่มกลัวละ เชื่อผมเนี่ยถ้าคุณยังมีผมคุณยังรอดอยู่
เอ้ยแต่ผมมาเป็นคนเก็บให้หลายคนเลยนะ
โอ้ยมี เฮ้ย
เก็บได้มั้ยน่ะ dog tag อะ
โอ้ยมันอยู่ของผมโอ้โหโอ้โหยิงมันยิงยังไง
ผมรอด ไม่รอด
รอกระสุนมันหมด
อะไรคือยิงยังไง มันก็ยิงอยู่อะไรคือ
ไม่รอด ไม่รอด
รอมันพลาดรถถังอยู่นอกวง
มันยิงยังไง ใครก็ได้เล็กเกิดแล้วมาชุบผมที
ซีนอนอยู่ไหน
ข้างนอกนี่ไม่อยากเดินออกไปเลยยิ่งกว่าสงคราม โอ้โห ยิงกันอย่างกันหนังสงครามนี่แค่
พี่เจมส์อย่าไปพี่ ถ้าไม่รอดอย่าไป
พี่เกมรอบเป็นคนสุดท้ายแล้วนะผมกำลังจะไปแล้วผมกำลังจะลาโลกแล้ว
เจมส์ ขึ้นรถมาพี่ เฮ้ย
เอาเฮ้ยอย่าทิ้งผม
อยู่ในรถถังแล้ว
เอาแล้วทิ้งผม
สวย
ได้
ชุบได้ชุบได้ ผมอะ
เอื้อผมตาย
<laughs> รถถังมันเก็บ dog tag ให้
เออ
แต่ในห้องน้ำอ่ะจะเก็บไงวะเนี่ย
สวย อย่าไปนะพี่อย่าไปนะ
อันนี้ พี่อยู่นอกวงอย่างนั้นสวยเลยนะ
หิวไปเลยหิวไปเลย
พี่ เฮ้ยพี่อยู่นอกวง
ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทัน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอาไม่ทัน
เอา
เอา
<laughs> รถถังเหยียบ
มันขี่อย่างนั้นเลยเหรอ
รอรถถังเหยียบตาย
หมดตี้เลย
รถถังเหยียบ
เฮ้ย